โอเคครับ ขอหยอดน้ำตาไอยหยอดตาล อ่ะ
CEO จะทำอะไรก็ได้เหรอ
หยอดปุ๊บขมคอเลย
ปวดหัว
ปวดหัวหยอดตาโอเค คำถามแรกค่ะพี่แพ็ค
ครับ
ก่อนที่จะไปรีวิวกันให้อธิบายนิดนึงค่ะว่า AI Chatbot คืออะไร
AI Chatbot เหรอ
ใช่
ถ้าให้พูดง่ายๆเลยมันก็คือ tool อันหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่ มีความสามารถถามตอบได้เหมือนเป็นคน แล้วก็ไม่ใช่แค่เป็นโปรแกรมที่ถามตอบแบบแค่ต้องพิมพ์ละ ล่าสุดมันเริ่มทำเป็นเหมือน คนจริงๆ คือ ถามตอบได้ออกมาเป็นเสียงเลย ถ้าอยากจะเข้าใจแบบตัวอย่างง่ายๆ ใครเคยดูหนังเรื่อง Her ปะ ที่เป็นสีชมพูสีแดงเต็มไปหมดเลย แล้วก็เป็นผู้ชายคนหนึ่งฮวาคินฟินิกซ์อะที่แสดงกับสแมนธาที่เป็น AI ตอบเหมือนคนเลยถูกปะแต่จริงๆแล้วเป็นหุ่นยนต์
อืม
เพราะฉะนั้น Chatbot คืออะไรในมุมมองของประชาชนทั่วไปเข้าใจง่ายๆคือเอาไว้ คุยเพื่ออะไรตอบคำถามต่างๆ ที่เราจะมี คำถามมีเช่นอะไรบ้าง เราจะอยากรู้ว่าเอ้ยประชากรประเทศไทยมีกี่คน เราแค่ถามเลยว่าประชากรประเทศไทยมีกี่คนมันก็ตอบให้
ตอนนี้พี่แพ็คใช้ AI Chatbot ทั้งหมดกี่ตัวคะ
เคยลองมา 3 ตัว Gemini Claude ChatGPT
ได้
แล้วก็ ChatGPT ฟรีด้วย ค้นพบว่าเอาเป็นแค่ความรู้สึกส่วนตัวเนาะ ChatGPT ดีที่สุด แล้วเดี๋ยวมีเหตุผลด้วยว่าเพราะอะไรมันถึงดีที่สุด
งั้นให้พี่แพ็ครบกวนรีวิวแต่ละตัว ให้ทุกคนได้ดูกันนิดนึงค่ะเริ่มตั้งแต่ ChatGPT
คือทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่า ChatGPT ถ้าเหมือนเป็นฟรีเนี่ย มันจะให้เราแค่ใช้ ChatGPT ที่โง่ที่สุดก็คือ ChatGPT 3.5 หรือ 3 ซึ่งมันจะตอบอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ก็จะโชว์ให้ดูอย่างเช่นฟรี ถามคำถามแบบ complicate หน่อย ก็คือ ChatGPT 3.5 ไม่สามารถถามคำถามที่เป็นเกี่ยวปัจจุบันได้ คือมันจะตอบแค่เฉพาะข้อมูลที่มันมียกตัวอย่างเช่น อ่ะสมมติเราลองถาม ChatGPT 3.5 ถามว่าเงินดิจิตอลจะได้เมื่อไหร่ มันดันไปตอบเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ เงินดิจิตอลเลยก็คือ บอกว่าเงินดิจิตอลมีกี่ประเภทนู่นนี่นั่น ก็คือ มันจะมีความอ่องๆของมันอยู่ไอ้ ChatGPT 3.5 ถ้าใช้ไปเรื่อยๆเนาะ ก็คือว่าคราวนี้พี่ลองเปลี่ยนเป็น ChatGPT 4 ไหมถามคำถามเดิม
ใช่ค่ะ ต้องเจาะจงว่าในประเทศไทยได้ไหมคะหรือมันรู้อยู่แล้วว่าเราอยู่ในประเทศไทย
มันควรจะฉลาดเพราะพี่ถามเป็นภาษาไทยเลย
อ๋อ
ไหนลองดูดิ ดูว่ามันฉลาดขนาดไหน 4 ไม่เหมือน 3.5 ตรงที่ว่า มีการออกจากเน็ตไปหาข้อมูลมาได้ แล้วถามเป็นภาษาไทยตอบเป็นภาษาอังกฤษ เพราะว่า เขาบอกว่าจะ launch อันเนี้ยภายในเมษ2024 โอ้เนี่ยบนหน้าจอบอกว่าอะไรไป violate usage policy ด้วยไม่เห็นรู้เรื่องเลย เป็นว่าช่างมันก็เป็นว่า เมษ2024 ครับ อันนั้นคือที่เขาบอกว่าจะ launch จะตอบเป็นภาษาอังกฤษไหนลองใช้เป็น ChatGPT O สิ ChatGPT-4o ตอบถามเป็นภาษาไทยตอบเป็น มัน search อินเทอร์เน็ต ตอบเป็นภาษาไทย ChatGPT-4o นะครับดีกว่า 4 ด้วยการที่ถามไทยตอบไทย มีการ search อินเทอร์เน็ตไม่เหมือนกับ 3.5 แล้วก็ลงรายละเอียดลึกกว่าด้วย เขาบอกว่านู่น เฮ้ย มันตอบได้ดีว่ะ มันบอกว่าไตรมาส 4 ของปี 2567 เมื่อกี้ ChatGPT 4 บอกว่า เมษ2024 ก็คือจะออกเดือนนี้ แต่เรารู้แล้วไม่น่าเป็นจริง แต่พอไป ChatGPT-4o ถามไทยตอบไทยไม่พอยังบอกด้วยว่าใช้งานไตรมาสที่ 4 ของปี 2557 มีสิทธิแก่ประชาชน 50 ล้านคนนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดเยอะแยะมากมายที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ
พี่แพ็คอธิบายเรื่องพารามิเตอร์ทำได้ปะ
เอาจริงไม่รู้อ่ะ
พารามิเตอร์ของ ChatGPT คือค่าต่างๆที่ถูกใช้ในการฝึกโมเดล เพื่อให้สามารถทำงานได้ตามที่ตั้งใจไว้ พารามิเตอร์เหล่านี้เป็นส่วนสำคัญในการกำหนดความสามารถและประสิทธิภาพของ ChatGPT จำนวนพารามิเตอร์ของโมเดล ChatGPT เวอร์ชันต่างๆมีดังนี้ ChatGPT 1 1 7ล้านพารามิเตอร์175พันล้านพารามิเตอร์ ChatGPT 3 175พันล้านพารามิเตอร์ ChatGPT 4 ประมาณ 1 ล้านล้านพารามิเตอร์ การประมาณการนี้อาจเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับการปรับปรุงและการพัฒนาเพิ่มเติมโดย OpenAi
ก็เห็นได้ชัดว่า 4O ดีกว่านะครับ ไม่น่าแปลกใจ
คือนั่นคือเหตุผลว่าทำไมพี่แพ็คถึงยอมเสียตังค์20
ใช่เออนี่มันเห็นได้ชัดเลยว่ามันดีมากเลยครับ
เหรียญต่อเดือน โอเคค่ะอันถัดมาที่พี่แพ็คบอกว่าพี่แพ็คใช้ก็คือตัว Gemini
Gemini
หรือ Google Bard
คือจริงๆใช้
คือตัวเดียวกันใช่ปะคะ Gemini
มันเปลี่ยนชื่อทีหลังครับ ก็คือหน้าที่กำลังเห็นอยู่นี้ก็จะเป็นของ Gemini ถามว่า <coughs> มันดีไหม มันของฟรีอะฟรีเพราะอะไร เพราะเราใช้ Google Workspace อยู่ เราจ่ายหัวละ 10 เหรียญ 12 เหรียญ ก็เลยบอกว่าให้พนักงานใช้นี่ก็แล้วไหนๆเราจ่ายค่า Google แล้ว ถามว่ามันดีมากไหมมาเราลองถามคำถามเดิมกับที่เราถาม ChatGPT ไหม อ่ะ เงินดิจิตอล จะได้เมื่อไหร่อ่ะ ถามไทยตอบ ภาษาไทยแล้วก็ตอบไวพอสมควร คาดการณ์ว่าประชาชนได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทช่วงไตรมาส 4 ของ 2567 เฮ้ย แม่งฉลาดเหมือนกับ อ๋อ เออ โอ้ ดูเหมือนว่าแม่งตอบดีกว่า ChatGPT-4o อีก เพราะว่ามีแหล่งข้อมูลมากกว่า แล้วก็ดูน่าอ่านด้วย เออ อันนี้สงสัยจะเขาเรียกว่าดูถูกมันไม่ได้แล้วล่ะ คือของ Gemini เนี่ย ที่สังเกตคือการตอบจะเร็วกว่า คือคำตอบที่มันปรืดออกมาเนี่ย มันจะปรืดออกมาได้เร็วกว่า ChatGPT ก็เท่าที่ดูคำตอบน่าสนใจ คือก็แนะนำให้พนักงาน CODIUM ทุกคนที่ดูอยู่กิ้งๆอย่าลืมกด subscribe และ like ด้วยนะครับ ช่วยลองใช้ Gemini จะได้คุ้ม <laughs> ไหนๆก็จ่ายเงินให้ Google แล้วนะ
พี่แพ็คเล่าความเป็นมาเป็นไปของไอตัว Gemini อันนี้ได้ไหมพอได้ไหม
ไม่มีอะไรเลยครับ Google แค่กลัวว่า ChatGPT จะครองโลกคนเดียวก็เลยทำ
อ๋อแข่งเนี่ยเหรอ
เอามาแข่ง
โอเค
มันมีอยู่แค่นั้นเลย นี่คือ Google อ่ะแพ้เลยเพราะว่าจริงๆอ่ะตัวเองทำ AI มาตั้งนานแล้ว แล้วก็ปล่อยให้ ChatGPT เอาอันนี้ออกมาก่อน แล้วก็เลยต้องมานั่งไล่ catch up ตาม
ตัวสุดท้ายที่พี่แพ็คใช้ออกเสียงว่าอะไรนะคะ
Claude ครับ
ขอ
Claude ก็พี่ยอมจ่ายเงินพรีเมียมไปแล้วนะตอนแรก แต่เห็นไม่ค่อยได้น่าใช้เท่าไหร่ อ่ะ เรามาลองถาม Claude
พรีเมียมจ่ายไปเท่าไหร่คะ
20 เหรียญเหมือนกัน พวกนี้มันทำมาแข่งกันหมดแหละอ่ะ พี่ลองถามว่าเงินดิจิตอลไทยได้เท่าไหร่ แล้วคนไทยมีอยู่ก๊วนหนึ่งอ่ะจะชอบแบบอืม Claude ดีมากฉลาดเลยหายหมดแล้ว พี่ว่ามันก็แค่พวกอินฟลูเอนเซอร์ครับ drive traffic แต่เนี่ยคำตอบแย่มากที่สุดเลยห่วย แล้วแถมสะกดพร้อมเพย์ผิดอีก เอาเป็นว่า Claude นี่ผมคงไม่ขอรีวิวครับ เราพูดโดยสรุปคือข้อที่ 1 ChatGPT ทั้งหมดในโลกไม่มีความฉลาด ไม่ต้องไปฟังพวกกูรูอะครับ มันแค่สรุปข้อมูลให้เรา แต่ฟังดูอ่านดูเหมือนกับเป็นคน นี่คือความสามารถอันเดียวที่มันมี มันไม่มีความสามารถอื่นเลย ข้อที่ 2 มันเก่งเรื่องภาษามากได้ทุกภาษาหมดเลย เราสามารถใช้ในเรื่องของภาษา เช่นภาษาอังกฤษได้ ภาษาจีน ภาษาไทยนะครับ ข้อที่ 3 สิ่งหนึ่งที่ ChatGPT สามารถที่จะช่วยเราได้เพิ่มเติมนะครับมันจะมีพวก Store ต่างๆ ที่เราสามารถไปใช้ได้ Store ในที่นี้พี่หมายถึงมันเพิ่ม capability automate นู่นนี่นั่น ไปลองเล่นกันดู พี่ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่พี่แนะนำว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เคยใช้ Google อ่ะให้เปลี่ยนไปใช้ ChatGPT ก่อน ลองถามเข้าไปใน ChatGPT ถ้าไม่ได้คำตอบจริงๆ ค่อยไปใน Google นะครับ หลักๆจริงๆมันจะมีที่มันช่วยงานเท่าที่พี่ลองใช้ดูแล้วนะได้เท่านี้ อย่าไปเสียเวลา generate ภาพรู้สึกมันไม่ค่อยเก่งจริงๆพี่ชอบที่โอเคยเล่าให้ฟังมากกว่าที่แบบ เราใช้ Adobe หรืออะไรประมาณนี้แล้วเราวาดภาพแล้วแบบมันทำไอตัวที่เราวาดอยู่ให้มันดีขึ้นได้ทันทีพี่ว่านั้นนะใช่พี่ค้นพบว่าความละเอียดมันไม่ดีพอแล้วภาพ generate จาก AI พี่ไม่เห็นมันสวยเลยอะมันดูแปลกมากอะ มันน่ากลัวด้วยนะฮะเลยไม่ชอบเคยลองแล้วลองบ่อยด้วย แล้วก็แบบ ไอ้ล่าสุด 4o อ่ะคือเหมือนคนขี้เหงาเหรอไปคุยกับ ChatGPT อะไรอย่างเงี้ยแบบคือคุณไม่มีคนคุยด้วยเหรอพี่ไม่เห็นคุยรู้เรื่องเลยมัน คุยไม่มีคนคุยด้วย ไม่ได้ impress อะไรเท่าไหร่แต่ขอพูดได้เลยว่า ไอ้ 4o เนี่ยจะเป็นตัวอย่างของ จุดเริ่มต้นของการที่ต่อไปเราจะเริ่มคุยกับ หุ่นยนต์ให้มันทำอะไรให้เรา อย่างเช่นเราคุ้นเคยอย่างเราเป็น application developer เราเคยบอกว่าเออเนี่ย เราอยากจะเข้าไปลงทะเบียน ต่อไปเราแค่พูดมันจัดการให้เลย อันนี้พี่ว่าเป็นไปได้แน่นอนอีกไม่นาน นะเพราะฉะนั้นอยากจะฝากน้องๆโปรแกรมเมอร์พี่อยากจะบอกว่า อีกไม่ช้าไม่นาน เราจะเริ่มไม่ใช่แค่เราจะทิ้ง user interface ปกตินะ แต่พี่อยากจะบอกว่าสมมติถ้าเราต้องเขียนสร้างโปรแกรม Photoshop ให้ลูกค้า ต่อไปอ่ะมันเหมือนเราคุยกับโปรแกรมด้วย มันไม่ใช่แค่ใช้งาน แต่มันคุยกันแต่ว่าเฮ้ย อย่างเช่นถ้าสมมติโอมกำลังแต่งรูปอยู่บอกว่าเออแบบ ภาพเนี้ย ยังไม่ถูกใจสักเท่าไหร่ลอง generate แบบตัวอย่างอื่นๆมาให้ลองพอคิดดิปุ๊บมันสร้างขึ้นมาเลย น้องลองคิดดูดิสมมติถ้าเราจะพูด express อย่างนั้นนะ การที่เราต้องไปกดปุ่มกี่ปุ่มอะกว่าเราจะสามารถเออฉันแค่ต้องการไอเดียมันไม่ควรจะมีปุ่ม <laughs> มันไม่มีปุ่มกด generate ไอเดียนะว่ามันพูดไปเลยเว้ยแล้วโปรแกรมมันเข้าใจมัน generate ภาพขึ้นมาให้เราเห็นเลย นี่แหละที่พี่เรียกว่า human user interface หรือ humane user interface เพราะฉะนั้นพี่บอกได้เลยว่าในตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปจะเริ่มเห็นโปรแกรมที่มันมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น
ที่พี่พูดว่าเมื่อกี้มันมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นอะแล้วมันก็ได้ทุกภาษาใช่ปะ
อืม อืม
ในเมื่อมันเข้าใจภาษาไทยแล้วมันมีความเป็นมนุษย์อะมนุษย์ทุกคนต้องเข้าใจคำด่าป่ะพี่
อืม
มันสามารถด่าผมได้ปะ
มันสามารถด่า เนี่ยพิมพ์ไปว่าล
เพื่อให้ดูว่ามันมีความเป็นมนุษย์
องด่าคนให้ดูซิ จะได้โชว์ความเป็นมนุษย์เนี่ย แล้วก็พูดตรงๆกับมันเลย แล้วมันก็จะบอกว่า violate usage policy ด่าไม่ได้ มันไม่ใช่มนุษย์ไง มันก็แค่หุ่นยนต์นั่นแหละ ขอโทษด้วยครับ ผมไม่สามารถทำตามขอได้ตามคาด สมมุติว่าถ้าต้องทำอ่ะ เออ เรายั่วมันดูไหม นี่ไง ไหนว่ามีความเป็นมนุษย์ไง
อันนี้คือ CEO แล้วใช่ป่ะคะ
CEO ถึงแม้ว่าคุณต้องการให้ผมแสดงความเป็นมนุษย์ด้วยการด่าคน แต่การด่าคนเป็นการกระทำที่ไม่สร้างสรรค์โอ้มันเขียนด่ากลับมายาวมากเลย
มันด่า
เออ
กูมันด่ากูอยู่มันด่ากูอยู่
เนี่ย อะไร